โรงเรียนฉะเชิงเทราปัญญานุกูล จังหวัดฉะเชิงเทรา ตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งศูนย์เจ็ด หมู่ที่ สาม ตำบลลาดขวาง อำเภอบ้านโพ จังหวัดฉะเชิงเทรา สังกัดสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ จัดการศึกษาสำหรับนักเรียนที่มีความบกพร่องทางสติปัญญา แบบอยู่ประจำ เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก เขตพื้นที่บริการประกอบด้วยนักเรียนที่มีภูมิลำเนาในจังหวัดสระแก้ว ปราจีนบุรี ชลบุรี สมุทรปราการ นครนายก ฉะเชิงเทรา และกรุงเทพมหานครรอบนอกบางส่วน ปัจจุบันมีนักเรียนจำนวน สี่ร้อยห้าสิบหก คน บุคลากรทั้งสิ้น หนึ่งร้อยยี่สิบสอง คน ปัจจุบันบริหารงานโดย นางเงาแข เดือดขุนทศ ตำแหน่งผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ โรงเรียนฉะเชิงเทราปัญญานุกูล จังหวัดฉะเชิงเทรา โรงเรียนจึงมีการบริหารจัดการและพัฒนาระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ภายใต้แนวคิดที่ว่านักเรียนทุกคนคือลูก โดยใช้ ซี แอล พี Model ลูกคุณคือลูกเรา ฉะเชิงเทราปัญญานุกูล ซึ่งเป็นระบบที่พัฒนาขึ้นจากการบริหารจัดการ โดยใช้สถานศึกษาเป็นฐาน ภายใต้วงจรเดมมิง เพื่อให้การดำเนินงานมีคุณภาพมากที่สุด ด้วยหลักธรรมาภิบาลที่เปิดโอกาสให้ครูและบุคลากร รวมทั้งผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง เข้าไปมีส่วนร่วมในการวางแผน และการตัดสินใจ ร่วมสร้างความเข้าใจในการดำเนินงาน ทำให้เกิดความรู้สึกเป็นเจ้าของ เกิดความภาคภูมิใจในผลงานที่ตนเองมีส่วนร่วม การบริหารจัดการของโรงเรียนภายใต้ ซี แอล พี Model ประกอบด้วย สี่ Care คือการดูแลเอาใจใส่นักเรียนใน สาม ด้าน คือด้านความเป็นอยู่ของผู้เรียน ด้านโภชนาการ และด้านทักษะชีวิต L Life Skill คือให้ความสำคัญกับการพัฒนาด้านทักษะชีวิตของนักเรียน P Participation คือความร่วมมือของบุคลากรจากทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องกับการดูแลนักเรียน ตามแนวทางของระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ภายใต้ สาม ทีม คือ ทีมนำ ทีมประสาน และทีมทำ ขั้นตอนการดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนมีดังต่อไปนี้ หนึ่ง การรู้จักนักเรียนเป็นรายบุคคล เป็นข้อมูลพื้นฐานที่เรารู้จักนักเรียน โดยผ่านเครื่องมือที่หลากหลาย ได้แก่ใบสมัครเรียน แบบสัมภาษณ์พ่อ แม่ และผู้ปกครอง บันทึกการเยี่ยมบ้าน แบบประเมินพฤติกรรมนักเรียน สอง การคัดกรองนักเรียน เป็นการพิจารณาข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับตัวนักเรียน ได้แก่ แบบประเมิน เอส ดี คิว เพื่อจัดกลุ่มนักเรียนเป็นสามกลุ่ม ได้แก่ กลุ่มปกติ กลุ่มเสี่ยง และกลุ่มมีปัญหา ดังนี้ หนึ่ง กลุ่มปกติ นักเรียนที่ได้รับการวิเคราะห์ข้อมูลต่างๆตามเกณฑ์การคัดกรองของโรงเรียนแล้วอยู่ในเกณฑ์ของกลุ่มปกติ ซึ่งควรได้รับการเสริมสร้างภูมิคุ้มกันและการส่งเสริมพัฒนา สอง กลุ่มเสี่ยงมีแนวโน้มที่จะกลายเป็นกลุ่มมีปัญหาพฤติกรรมในภายหลัง จำเป็นต้องอาศัยการดูแลช่วยเหลือผ่านโครงการและกิจกรรมต่างๆของโรงเรียนเช่น กิจกรรมขยับกายสบายชีวี กิจกรรมกีฬาสีกิจกรรมค่ายศิลปะแห่งชีวิตพิชิตความสุขซึ่งช่วยให้นักเรียนมีความสุขรู้สึกสนุกสนาน สาม กลุ่มมีปัญหาคือนักเรียนที่จัดอยู่ในเกณฑ์ของกลุ่มมีปัญหาตามเกณฑ์การคัดกรองของโรงเรียนซึ่งโรงเรียนต้องช่วยเหลือและแก้ปัญหาโดยเร่งด่วน สาม ด้านการส่งเสริมและพัฒนานักเรียน เมื่อคัดกรองนักเรียนได้แล้วในกรณีนักเรียนอยู่ในกลุ่มเสี่ยง ด้านการปรับตัว เมื่อต้องเปลี่ยนชั้นเรียน ครูประจำชั้นเดิมและครูประจำชั้นใหม่ ร่วมปรึกษาและพูดคุยทำความเข้าใจกับนักเรียน และให้นักเรียนได้ร่วมกิจกรรมที่ทำเป็นกลุ่มเช่น กิจกรรมทำความดีด้วยหัวใจ กิจกรรมงานอาชีพกิจกรรมธรรมวิถีกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ในชุมชน ทำให้นักเรียนมีการปรับตัวได้ดียิ่งขึ้น สี่ ด้านการป้องกันและช่วยเหลือนักเรียน การพัฒนาและส่งเสริมนักเรียนเป็นการสนับสนุนให้นักเรียนทุกคน ไม่ว่าจะเป็นนักเรียนกลุ่มปกติ กลุ่มเสี่ยงหรือกลุ่มมีปัญหา กลุ่มความสามารถพิเศษให้มีคุณภาพมากขึ้น ได้พัฒนาเต็มศักยภาพผ่านกิจกรรมกีฬาสีต้านภัยยาเสพติดกิจกรรมเด็กดีสีฉชป กิจกรรมพี่ดูแลน้องกิจกรรมงานอาชีพกิจกรรมวันสำคัญต่างๆ ห้า ด้านการส่งต่อนักเรียนเป็นกระบวนการส่งนักเรียนที่ต้องการความช่วยเหลือเมื่อครูประจำเรือนนอนและครูประจำชั้น ได้แก้ไขปัญหาโดยวิธีต่างๆแล้วแต่นักเรียนพฤติกรรมไม่ดีขึ้นจึงต้องดำเนินการส่งต่อยังผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านต่อไป แบ่งออกเป็นสองแบบคือ หนึ่ง การส่งต่อภายในครูประจำชั้นส่งนักเรียนที่ต้องการความช่วยเหลือต่อไปยังครูที่สามารถช่วยเหลือนักเรียนได้ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับลักษณะปัญหาเช่นครูจิตวิทยาคลินิกครูฝ่ายปกครอง สอง การส่งต่อภายนอกคือการส่งนักเรียนที่ต้องการความช่วยเหลือไปยังผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางหรือองค์กรที่เกี่ยวข้อง ได้ช่วยเหลือพัฒนานักเรียนกรณีที่เกินความสามารถของโรงเรียนโดยครูแนะแนวหรือผู้เกี่ยวข้องเป็นผู้ดำเนินการส่งต่อและมีการติดตามการช่วยเหลือเป็นระยะอย่างต่อเนื่อง เนื่องจากการพัฒนาผู้เรียนที่มีความบกพร่องทางสติปัญญา ซึ่งต้องอยู่ประจำโรงเรียน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทุกวินาทีมีความหมาย การดูแลนักเรียนประดุจลูกหลาน นับว่าเป็นสิ่งสำคัญยิ่งของผู้ที่เป็นครูและบุคลากรทางการศึกษา ซึ่งได้แสดงให้เห็นเป็นประจักษ์ว่า ประสบผลสำเร็จในการดำเนินงาน ทั้งจากคุณภาพของนักเรียน และการตอบรับของพ่อแม่ผู้ปกครอง สังคมทั่วไป ที่ให้ความไว้วางใจ และส่งบุตรหลานอันเป็นที่รัก มาอยู่ในการดูแลของโรงเรียนอย่างต่อเนื่อง ความสามารถของนักเรียนด้านทักษะชีวิต นับว่าเป็นหลักประกันของการพัฒนาว่านักเรียนเหล่านี้ สามารถมีชีวิตอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข และไม่เป็นภาระแก่สังคม ทั้งหมดนี้ภายใต้ผลผลิตของ สี่ แอล พี Model ลูกคุณคือลูกเรา ฉะเชิงเทราปัญญานุกูล อย่างแท้จริง